สวัสดีครับ มาคุยเรื่องผลไม้เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ผลไม้ดก กำลังสุก การที่เราได้กินผลไม้สดๆจากต้นจากสวนที่เราเพิ่งปิดมาใหม่ๆเนี่ยนะครับ ข้อดีคือหนึ่ง วิตามินจากผลไม้นี่ค่อนข้างสูง เราจะได้วิตามินจากผลไม้เนี่ย เยอะครับ มันไม่เหมือนกับ ผลไม้ที่เรา เอาไปบ่มหรือค้างคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ วิตามินมันจะเหลือน้อยลง ยิ่งผ่านความร้อน ผ่านไฟผ่านอะไรอย่างเงี้ย พวกวิตามินเนี่ยมันจะ แทบจะไม่มีเลย ก็การที่เราปลูกผลไม้ไปกินเองกินสดๆจากสวนเอง เนี่ยครับคือข้อดี สองคือเราสามารถเลือกระยะความหวานของมันเนี่ยได้ เราอยากจะกินเปรี้ยว เราก็เก็บเร็วหน่อย ถ้าเราอยากจะกินหวานเราก็ปล่อยให้สุกขึ้นไปอีก ยิ่ง ความแก่ความ สุกมากเท่าไหร่สุกจาก สุกที่เป็นอย่างนี้ครับไม่ใช่สุกจากการผ่านความร้อนนะ ก็ยิ่งดีครับ ก็ยิ่งหวาน ทีนี้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับชนิดของผลไม้ ว่ามันจะสามารถดูดซึม โพแทสเซียมขึ้นไปปรุงอาหารได้มากน้อยแค่ไหน ครับ นี่คือข้อดีของการปลูกผลไม้ไว้กินเอง วิตามินซีเยอะ ช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากวิตามินเนี่ย เยอะครับ การที่เราได้กินวิตามินเยอะผิวพรรณเราก็จะเปล่งปลั่ง วิ่งวิ่ง เนี่ยครับคือข้อดี ตอนนี้ก็มีทุเรียนนะทุเรียนกำลังเป็นลูกครับ เป็นทุเรียน เขาบอกว่าทุเรียนพันธุ์หนามสั้น <laughs> ขนุน <laughs> ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวสดๆเพิ่งปิดลงมา ก็ หิวน้ำครับกระหายน้ำก็เลยนึกถึงมะพร้าวน้ำมะพร้าวน่าจะช่วยได้เยอะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ พี่ชายปลูกเอาไว้ อร่อยดีครับหวานๆ สดชื่น